สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
<chuckles> วันนี้มาส่งรถอะไรครับพี่
วันนี้เป็นแบรนด์ Honda ครับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปีสองพันสิบแปด
เออ
ครับผมนะ ส่งมอบถึงที่ อ่า ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม อำเภอแม่ไอตำบลแม่กลองหรือเปล่าผมจำไม่ผิดอ่ะตำบลแม่กลอง
อ่า
อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงครามนะ มารับรถ เอ้ย ไม่ใช่สิ ส่งมอบรถไปที่นะตำบลแม่กลองกับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบแปด หล่อๆนะครับ
โคตรสวยอะ
สวยหล่อมากคันนี้ เลขมาดูเลขไมล์เลย ไมล์โคตรน้อย ห้าไอแปดพันห้าร้อยโลเท่านั้น
ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่น
เป็นไปได้ไงวะ <chuckles>
รถโอ้โห ยางยางหน้าหลังโคตรเหลือครับ บอกเลยยางดีด้วยเนี่ย
ลึกมากดูดิ
เหลือโอ้โหดูยางแทบแทบไม่ได้ใช้เลยครับ
เทียบกับนิ้วก้อย เออ
ครับ service ให้นะ ก่อนส่งมอบแล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรีทุกอย่างใช่ไหมพี่
นะครับ ฟรีทุกอย่างฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีค่าภาษี ฟรีพรบฟรีประกันรถหายนะครับ ตัวนี้ service ให้ฟรีอีก ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คงานหม้อน้ำนะ หรือว่าหัวทงหัวเทียนพวกนี้เช็คให้ก่อนส่งมอบทุกคันนะครับผม เดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
น่าจะถึง
เออ
นะ
ส่งมอบไม่เกินส่งมอบไม่เกินหนึ่งวันนะพี่
ไม่เกินหนึ่งวันครับแต่ว่าตัวนี้ไปหลายคัน
เออ หลายคัน
ใช่ครับดูคันนี้
มีคันไหนบ้าง สวัสดีครับพี่ <chuckles> อ๋อมีไปสามคันไปสามคันรวมเป็น
โอเคครับเรียบร้อย
ยังไงสามารถไปติดตามที่ไหนได้บ้างครับพี่
Speed Motorbike ขอนแก่นครับผมนะ ที่เพจ Speed Motorbike หรือว่าช่องทางอ่า YouTube Speed Motorbike ครับผม แล้วเจอกันครับ
Yeah, I'm a hustler. Cause I'm a hustler. Yeah, I'm a hustler. Keep turning up the heat.